แผนบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กระยะ สาม ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนบ้านบึงสามพัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต สาม
ขอแนะนำข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านบึงสามพัน โรงเรียนบ้านบึงสามพัน ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสองทับสาม หมู่ แปด ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ขนาดเล็กเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีเขตพื้นที่บริการหมู่ที่ ห้า และหมู่ที่ แปด ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์
ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน แปดสิบสอง คนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน โดยมีนางสุปัญญาสมภักดีเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินการบริหารและจัดการที่ครอบคลุมด้านวิชาการ ด้านครูและบุคลากรด้านงบประมาณและด้านบริหารทั่วไป อีกทั้งระบบประกันคุณภาพภายในโดยเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจต่อคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนแผนบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กระยะ สาม ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนได้ทำการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางการศึกษาตามบริบทของสถานศึกษาถึงจุดอ่อน จุดแข็งโอกาสและอุปสรรคที่มีผลต่อการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก ได้แก่การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน Internal Environment ใช้หลัก เจ็ด เอส Model ส่วนการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอก External Environment ซี เพศ เป้าหมายของแผนบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กให้มีคุณภาพและยั่งยืน ด้านการบริหารวิชาการผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สามอยู่ในระดับดีมากหรือดีการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามอยู่ในระดับสูงกว่าหรือเทียบเท่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาและเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาส่งเสริมครูให้จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมเช่นกิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมวันสำคัญของชาติ และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีเป็นต้น การบริหารงานทั่วไปเป้าหมายการพัฒนาสถานศึกษาขนาดเล็กให้มีคุณภาพ คือสถานศึกษามีความสะอาดปลอดภัย มีแผนเผชิญเหตุ มีเครือข่ายผู้ปกครองเพื่อร่วมกันป้องกันภัยจากมนุษย์ทั้งสี่ ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อป้องกันเหตุในเวลากลางคืน มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีคุณภาพ นักเรียนทุกคนได้รับการบริการจากสถานศึกษาอย่างเท่าเทียม จัดรถรับส่งนักเรียนโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย การบริหารงานงบประมาณเป้าหมายสถานศึกษาคือมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีการระดมทุนในการพัฒนาการศึกษาโดยคณะศิษย์เก่าร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรมฟุตบอลการกุศลโดยมีจุดประสงค์เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้ปลอดภัย และให้ชุมชนเข้ามาใช้บริเวณโรงเรียนสำหรับจัดกิจกรรมต่างๆ การบริหารงานบุคคลเป้าหมายการจัดการศึกษาได้แก่พัฒนาครูและบุคลากรทั้งทางด้านความรู้และคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามบริบทของสถานศึกษาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายด้านวิชาการ ด้วยการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมด้านวิชาการ เทคโนโลยีรวมถึงการได้รับการนิเทศภายในจากผู้บริหารเพื่อนำผลการนิเทศมาปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมครูในด้านการมีจิตอาสาการให้บริการความรู้แก่ชุมชน ร่วมกิจกรรมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ